สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ เช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราใน1พงศาวดารบทที่ 16 ข้อ 23 ถึง 27 นะ1พงศาวดารบทที่ 16 ข้อ 23 ถึง 27 นะก็เป็นเพลงเสียงสรรเสริญ เพลงสดุดีของกษัตริย์ดาวิดนะใน สมัยของดาวิดเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่ดาวิดกระทำก็คือการจัดเตรียม ผู้ที่มีหน้าที่ในการนมัสการพระเจ้า นะ ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของพวกคณะนักร้องนะคณะนักร้อง ที่มีต้นกำเนิดมาจากสมัยของดาวิดแล้วก็มีการจัดเตรียม กลุ่มคนต่างๆเราได้ยินอาสาฟใช่ไหม ถ้าเราอ่าน สดุดีเนี่ย ตัวบางๆที่ใต้หัวข้อหนาๆเนี่ยจะมีอาสาฟโคราอะไรแบบเนี้ยก็จะเป็นกลุ่มที่ทำหน้าที่ในการถวายเพลงสรรเสริญพระเจ้านะครับในบทนี้ก็พูดถึงสิ่งที่เป็นคำ เพลงสดุดีของดาวิดในข้อ 23 เป็นต้นไปสิ่งที่เราเห็น2อย่าง นะ2อย่างก็คือว่า 1 ทุกอย่างนะ จะร้องเพลงถวายสรรเสริญแด่พระเจ้า นะ23 บอกว่าแผ่นดินโลกทั้งสิ้นจงร้องเพลงถวายพระเจ้า นะ24 จงเล่าถึงพระสิริของพระองค์ นะ ทุกอย่างที่พระองค์ทรงสร้างแผ่นดินโลกภูเขาทะเลท้องฟ้า จะสรรเสริญพระเจ้า จะสรรเสริญพระเจ้าเพราะอะไรเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างสิ่งเหล่านี้ นะ เราจะสรรเสริญใคร ด้วยเหตุผลอะไร ด้วยเหตุผลอะไรก็คือสิ่งที่ นะ ทำอะไรบางอย่างเพื่อสมควรแก่การสรรเสริญ นะโอเคพระคัมภีร์บันทึกเรื่องของธรรมชาติที่พระองค์ทรงสร้างธรรมชาติเหล่านี้ก็กลับไปสรรเสริญพระเจ้าที่พระองค์ทรงสร้างที่ทรงสร้างขึ้นมานะนั่นคือสิ่งแรกที่เราเห็นถึงการสรรเสริญ ชีวิตของเราเมื่อพระเจ้าสร้างเรา เรา สมควรที่จะสรรเสริญพระเจ้าหรือไม่ เป็นคำถามที่ไม่น่าถาม <laughs> เป็นคำถามที่ไม่น่าถามเราก็ต้องสรรเสริญพระเจ้าเราก็มีหน้าที่ในการสรรเสริญพระเจ้านะเพราะฉะนั้นชีวิตของเราก็เป็นชีวิตแห่งการสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าด้วยโอเคด้วยปากของเราด้วยบทเพลง ด้วยวิถีชีวิตของเราใช่ไหมครับโดยวิถีชีวิตของเราเราจะดำเนินชีวิตที่ดี ที่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถสรรเสริญพระเจ้าได้นะครับประเด็นที่2ที่พระคัมภีร์บันทึกก็คือข้อที่ 25นะครับเพราะพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่และสมควรจะสรรเสริญอย่างยิ่ง นะเพราะพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่และสมควรจะสรรเสริญอย่างยิ่ง นะครับ ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ผมเคยพูดครั้งหนึ่งว่าถ้าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไม่ได้ส่งผลอะไรกับเรา ผมถามว่าพระเจ้าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามีประโยชน์ไหม ไม่มีนะครับเราสังเกตอะไรใกล้ตัวนิดนึงในสังคมไทยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ควบคู่คือเรื่องของ อิทธิพลเรื่องอิทธิพล เราสังเกตคนในพื้นที่ก็จะมีคนหนึ่งที่มีอิทธิพลแล้วก็คอยช่วยเหลือ คอย ดูแลความเรียบร้อยคอยเอาใจใส่คนในพื้นที่ แต่คนในพื้นที่ สิ่งที่คนในพื้นที่คิดกับคนคนนั้นก็คืออะไร เป็นบุญคุณใช่ไหมมีประโยชน์มีความสำคัญ เป็นที่รัก โดยไม่สนใจว่าคนในพื้นที่นั้นจะเป็นอย่างไร จะทำผิดกฎหมายไหมจะทำอะไรไม่ถูกต้องไหมเขาไม่สนใจ เพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่เขาประสบคืออะไรคือสิ่งที่คนนั้นน่ะทำกับเขา ไปช่วยเหลือไปคอยดูแลมีปัญหาก็เข้าไปแก้ไข เวลาขายของไม่ได้ก็ไปจัดการอะไรให้เรียบร้อย นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าการส่งผล นะเพราะฉะนั้น เช่นกันถ้าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไม่ได้ส่งผลอะไรกับเรา ไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราโอเคความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าหนึ่งพระเจ้าสร้างใช่ไหมพระเจ้าสร้างสรรพสิ่ง พระเจ้ากระทำการอัศจรรย์ต่างๆมากมายถ้าเราดูในพระคัมภีร์ รักษาโรคชุบอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ย ประเด็นอย่างที่ผมถามเมื่อสักครู่คือว่าถ้าที่สิ่งที่พระองค์ทรงทำไม่ได้เกิดขึ้นอะไรกับเรา เราจะสนใจหรือเปล่า ก็ไม่สนใช่ไหมแต่เราขอบคุณพระเจ้าใช่ไหมครับว่าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไม่ได้แค่ส่งผลในพระคัมภีร์เท่านั้นแต่ส่งผลถึงชีวิตของเรา นะแต่ส่งผลถึงชีวิตของเรา เราลองกลับมาสำรวจ ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่กระทำในชีวิตของเรา เราคิดว่า เราประเมินค่าหมดไหม หรือเรานับไหวไหมหรือเราตีเป็นมูลค่าได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้เพราะนั้น ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะสรรเสริญพระเจ้าเราจะยกย่องพระเจ้าเราจะนมัสการพระเจ้า ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ